ก็สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง YouTube นะครับ มาดูรถตีดินนะครับ นี่ก็ ห้าโมงจะหกโมงเย็นแล้วนะครับ เดี๋ยวมาชมกันใกล้ๆครับ อ่า ใบแท็กเหลี่ยมนะครับ โอ้ ดินสะเทือน สั่นเลยนะครับ พอเจริญพัฒนา เขาปั่นด้านหลังนี่เป็นของสิบล้อเลยนะครับ ครับ แรงจัด ตัวเดินก็เป็นสิบสอง เอช พี นะครับ อ่าซูมให้ดูกันใกล้ๆนะครับ อาจจะย้อนแสงนิดนึงนะครับ เพราะว่า แดดยังแรงอยู่นะครับ ครับ ตีที่นี่ตีไร่ละร้อยสามสิบนะครับ น้ำมันก็เป็นเจ้าของชาวนาเติมให้นะครับ เนี่ยครับใบแท็กเหลี่ยมนะครับ โอ้แรงครับแรงครับแรงจัด กระบอกยกด้านหลังสองตัวนะครับ พอเจริญพัฒนา ครับผมซูมไม่แน่ใจว่าจะชัดไหมนะครับ ภาพอาจจะสั่นๆก็ต้องขออภัยนะครับ เพราะว่าไม่ได้เอาไม้กันสั่นมา ส่วนมากก็ ใช้ตัวเดินสิบสองนะครับ สำหรับรถตีดินนะครับ ที่เจอนะครับ เครื่องยนต์หกสูบนะครับ สองร้อยหกสิบแรงม้า หรือว่าสามร้อยหกสิบนะครับ น่าจะเป็นสามร้อย หกสิบนะครับ ใบแท็กเหลี่ยมลุยลมครับ แรงจัด ติดฟิล์มดำด้วยนะครับ โอเคครับ มาดูกันใกล้ๆครับ โอ้ แรงครับแรง แรงครับโอ้ ตรงนี้มันเขาจะตัดให้มันได้ก่อนนะครับให้มันเป็นสี่เหลี่ยม ปั่นนี่ละเอียดเลยครับดิน นี่ครับดินที่เขาปั่น เละเป็นโจ๊กครับ อาจจะไกลหน่อยนะครับ เดี๋ยวซูมให้พี่ๆน้องดูนะครับ อันนี้นาบิ่งนี้สี่ไร่นะครับยังเล็กนะครับ เอาไม้กันสั่นมาก็จะวิ่งตามให้ดูนะครับ เร็วแรงทะลุทุ่งนาครับ ตะวันมัน จะตกดินแล้วนะครับ ส่องกับรถ อาจจะย้อนแสงนะครับ ภาพอาจจะโยกๆนิดนึงนะครับต้องขออภัย แม่แดดส่องพอดีเลย ก็สำหรับรูปทรงรถตีดินก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วแต่ค่ายนะครับจะออกแบบ แต่ว่าก็คล้ายๆกันครับ บางค่ายก็ บอลโซเฟอร์นี่ จะอยู่ตรงกลางครับ พื้นนี่สั่นเลยครับ แม่ตัด ตัดไปทางโน้น ตรงนี้น่าจะเอาไว้ทางออกหรือเปล่า แม่เร็วครับ เร็วแรงทะลุทุ่งนาครับพี่น้อง ก็ ใครที่เข้ามาก็ฝากกดติดตามช่องไว้ด้วยนะครับ เป็นช่องน้องใหม่นะครับ แรงจัดครับ อยู่กับรถตีดินพอเจริญพัฒนา โอ้แรงครับแรง ครับดูการบิดตัวนะครับ ลวดลายเขาก็ประมาณนี้นะครับ พอเจริญพัฒนา โอ้แรงจัดครับ คนขับฝีมือจัด แม่เขาเล่นฝั่งนี้ก่อนนะครับ เขาไม่เอารอบเดียวจบนะครับ แปลงนี้สี่ไร่ก็ไม่น่าจะเกินครึ่งชั่วโมงนะครับ นี่แค่ ประมาณเก้านาที จะไปครึ่งหนึ่งแล้ว ไม่น่าจะ ถึงครึ่งชั่วโมงนะครับ สี่ไร่ เพราะว่าสอบถามเจ้าของนาแล้ว แปลงนี้สี่ไร่ครับ ก็ตัด ไปอีก ฝั่งหนึ่งแล้วนะครับ ก็เทคนิค แต่ละคนนะครับ คนขับก็แตกต่างกันนะครับ เทคนิคใครเทคนิคมันนะครับการขับรถ ไม่ว่าจะรถอะไรนะครับ เขาก็ต้องอ่านงานนะครับ อ่านงานให้ขาดครับ โอ้แรงจริงๆครับคันนี้ เสียดายมันย้อนแสงตะวันมันส่องกับรถพอดีนะครับ ก็ยังไงก็ฝากกดติดตามช่องด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวพบกันคลิปหน้าครับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ